น้ำส้มเข้มข้นมากๆเลย วันนี้เราก็จะมาทำน้ำส้มเขียวหวานให้ทาน วันนี้เรามาสกัดน้ำกัน โดยใช้เครื่อง Yotex เครื่องนี้ ส่วนประกอบของเขาก็คือตัว body แล้วก็มีตัวกรวยสำหรับสกัดในการประกอบ แล้วก็ดูจุดนี้ ดูรูตรงนี้ ในการประกอบเข้าไป เรียบร้อย ตัวนี้เป็นตัวแยกกาก อันนี้เป็นตัวแยกน้ำ เสร็จแล้วก็ประกอบไปด้วยตัวบดแล้วก็ตัวกรวยกรอง เรียบร้อย โอเค ตัวนี้เป็นตัวรองรับกากนะจ๊ะ แล้วก็ใช้แก้วรองน้ำไว้ ตัวนี้สำหรับกดเข้าไป ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ก็จะมีแปรงออกมาให้ทำความสะอาด เสียบปลั๊กไฟเรียบร้อย ส้มเขียวหวาน ปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ของปริมาณน้ำเราสามารถสกัดน้ำผลไม้ได้ ง่ายสะดวก เปิดเครื่อง ใส่ ผลไม้ลงไป อร่อย อันนี้เป็น อ่า เครื่องสกัดน้ำผลไม้ เป็น เครื่องสกัดน้ำผลไม้แบบเพียวๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะจ๊ะ Juicer กำลังไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แรงดัน ห้าสิบ เฮิรตซ์ กินไฟฟ้าอยู่ที่เรท สองร้อย วัตต์ อันนี้เป็นน้ำส้มผสมเคล
สีสวยจ้า ดูนิ้วดิ
น้ำส้มผสมเคล
ดูนิ้วก่อน อืม ได้
ตัวนี้ล็อกออกแล้วนะ แล้วก็ค่อยๆดึง ตัวจุกขึ้นเพื่อที่จะทำความสะอาด ถอดปลั๊กออกก่อนนะทุกคน นี่ เสร็จแล้วเราก็ เอาตัวนี้มาทำความสะอาด อันนี้ก็ข้างในเขาก็จะถอดได้เหมือนกันนะ ก็ถอดล้าง ตัว body ข้างในตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนยางซิลิโคนแบบ เป็น food grade อย่างดี ตัวปั่น Enjoy the original life.